รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Repaint วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม โรซาแฟมิลี่ฟู้ด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรของแหลมทองการแพทย์ แก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอ มีจำหน่ายในเซเว่นอีเลฟเว่น เอ ไอ เอ Health Saver คุ้มกว่าที่เคยเจอ Saver ทั่วไทย
คุณผู้ชมครับหุบเขาดอกซากุระที่อยู่ด้านหลังผมนี้เป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งในชีวิตผมปกติแล้วเราเห็นดอกซากุระที่อยู่บนถนนและในตัวเมืองครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นหุบเขาซากุระ น้องวันชัยถามจริงๆดอกซากุระที่คุนหมิงเมืองจีนกับซากุระที่ญี่ปุ่นเนี่ยคนถามผมเยอะเลยมันต่างกันยังไง
ก็ต่างกันยังไงนะครับ จริงๆแล้วดอกซากุระที่จีนนะครับจะดอกใหญ่กว่านะครับแต่ว่าดอกซากุระที่ญี่ปุ่นนะครับจะออกมาเป็นตุ่มๆเยอะกว่านะครับ
อ๋อ เป็นตุ่มๆเยอะกว่า
ครับแต่พูดถึงความสวยงามความสดด้วยนะครับ
เออ
ผมว่าดอกซากุระจีนดีกว่านะครับ
ในมุมมองของผมที่ไม่ใช่คนจีน
ครับผม
แล้วไปดูซากุระที่ญี่ปุ่นแล้วแล้วมาดูที่เมืองจีนสิ่งที่ผมประทับใจของดอกซากุระที่คุนหมิงคือ
ครับ
สีเข้มกว่า
ใช่ครับผมสีเข้มกว่าครับผมใช่ครับ
แล้วเวลาบานเนี่ยผมสงสัยว่าดอกซากุระก็จะบานพร้อมๆกันแล้วเวลาร่วงก็ร่วงพร้อมๆกันใช่ไหม
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
อันนี้เป็นเป็นลักษณะของดอกซากุระแต่ไม่มีกลิ่น
ไม่มีกลิ่นครับผมยืนยันว่าไม่มีกลิ่นครับ
เออไม่มีกลิ่นไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นหรือที่เอ่อเมืองจีนไม่มีกลิ่นหมดเลย นอกจากที่ยีเหลียงแล้วมันมีที่ไหนอีก
จริงๆแล้วดอกซากุระผู้เป็นสวนนะที่นี่คือใหญ่ที่สุดแล้วในยูนานนะครับแต่ว่า ในตัวเมืองคุนหมิงนะครับที่สวนหยวนทงวัดหยวนทงหรือว่าตามถนนหลักหลายๆเส้นก็มีผมอาจารย์ครับ
แต่ที่นี่ใหญ่มาก
แต่ที่นี่ใหญ่ที่สุดแล้วครับ
ประมาณได้ไหมกี่แสนต้น
เอ่อที่นี่เขามีประมาณห้าแสนกว่าต้นครับ
โอ้โห เวลาเราเดินทางขึ้นมาบนภูเขาแห่งนี้เนี่ยเรามองมาตั้งแต่ไกลๆ มันกลายเป็นภูเขาสีชมพู
ใช่ครับ
เขาทิ้งใบหมดเลยเหลือแต่ดอกที่เป็นสีชมพูผมบอกเลยนะฮะว่าใครที่ไปดูดอกซากุระที่ญี่ปุ่นลองมาเปรียบเทียบดอกซากุระที่เมืองจีนจะเห็นความเหมือนและความต่างกันและอุณหภูมิตอนนี้ครับคุณผู้ชมเย็นสบายตกอยู่ประมาณสักสิบห้า สิบถึงสิบเจ็ดประมาณนี้ น้องวันชัยดอกซากุระที่เราปลูกที่คุนหมิงเนี่ยมันเป็นพันธุ์ของเมืองจีนหรือว่าเป็นพันธุ์ของญี่ปุ่นเกาหลี
แรกๆเลยนะครับดอกซากุระที่ปลูกในคุนหมิงนะครับเป็นพันธุ์ไต้หวัน
ครับ อ๋อ
และพันธุ์ไต้หวันจริงความจริงเราก็ผสมพันธุ์จากพันธุ์ญี่ปุ่น และหลังๆเราก็เอาพันธุ์เกาหลีนำเข้ามานะครับแล้วก็ยังมีพันธุ์ของจีนด้วย
อ๋อ ครับ โอ้
เพราะว่านักวิทยาศาสตร์นะครับอาจารย์ที่มาจากมอเกษตรท้องถิ่นนะครับก็สุดท้ายดัดแปลงอีกนะครับแล้วก็ทำมาเป็นพันธุ์ท้องถิ่นเลย
อืมอืมอืม แสดงว่าเราเอาพันธุ์ของไต้หวันเกาหลีญี่ปุ่นมาบลีดพันธุ์เป็นของเราเป็นพันธุ์พื้นเมืองของเราเอง
ครับผม ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
ความเหมือนมันก็จะยังคงเป็นซากุระอยู่ แต่ความต่างก็อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่คือดอกของเราจะใหญ่กว่าแล้วก็สีจะเข้มกว่า
ครับ ดอกจะใหญ่กว่ายังเป็นเพราะว่าที่นี่อยู่ที่ราบสูงนะครับ
อากาศ เออ
อากาศเย็นกว่าญี่ปุ่นแล้วก็ระดับน้ำทะเลสูงกว่าที่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นดอกไม้ที่นี่ดอกใหญ่แต่บานได้นานกว่านะครับ
เออ อือหือ สวยจริงๆครับคุณผู้ชม มันสวยจริงๆโอ้ ตอนนี้เป็นฤดูที่ดอกซากุระที่คุนหมิงเบ่งบานสุดๆเลยภาษาอังกฤษเขาบอกว่าพีคสุดๆพีคมาก
please ครับอาจารย์ครับสุดๆครับ
แล้วอีกนานไหมเขาถึงจะโรย
อย่างน้อยก็อยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์นะครับอาจารย์ครับ
อีกสองอาทิตย์ทริปนี้ต่างกว่าทริปอื่นยังไง ซากุระมันชื่อภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนเขาเรียก
ยิงวา
ที่นี่เคยจัดเอ็กซ์โปเหตุผลที่รัฐบาลจีนเลือกคุนหมิงเพราะอะไร
สนับสนุนโดย Repaint วันนี้เพื่อชีวิตที่ดีกว่าเดิม น้ำมันผสมตาเอเมอรัล เอ็น เอส แอล Food เอ ไอ เอ Health Saver คุ้มกว่าที่เคยเจอ Saver ทั่วไทย
เล็ก เล็กเคยไปดูดอกซากุระที่ญี่ปุ่นไหม
ไปมาแล้วค่ะ
แล้วดอกซากุระที่ญี่ปุ่นกับคุนหมิงต่างกันยังไง
ต่างกันคือว่าดอกที่นี่นะคะจะใหญ่กว่า
เออ
ค่ะ ที่ที่ญี่ปุ่นจะดอกเล็กกว่า แต่ว่าดอกเขาจะพุ่มใหญ่กว่า
เออ โอ้ แล้วเล็กเคยเห็นซากุระที่มันเป็นภูเขาทั้งภูเขาอย่างนี้ไหม
ยังไม่เคยเห็นค่ะที่นี่ครั้งแรกใช่ค่ะ
มันเป็นครั้งแรก มันเป็นหุบเขาซากุระจริงๆอ่ะ
ใช่ค่ะประทับใจมากเลยค่ะสวยมากๆเลยค่ะ
โอ้โห เล็กรู้เปล่าพวกเราโชคดีมาก
ค่ะ
มาช่วงที่เขาบานแบบพีคเลย
ใช่ค่ะ
บานสุดๆเลยจากนี้ไปประมาณหนึ่งสัปดาห์จะร่วงละ
ค่ะ
พวกเราโชคดีมาก
โชคดีมากที่ได้มาเห็นเป็น
นะ โอเค
เป็นความภูมิใจมากๆเลย สวยมากๆ
จ๊ะเอ๋
โอ้ยตกใจเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือแฟนคลับล่องสราญจานสง่าแฟนพันธุ์แท้ไปกับเรามาหลายทริปแล้วแต่ทริปนี้ต่างกว่าทริปอื่นยังไง
สวยมากค่ะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ
นึกว่าคนสวย
<laughs> คนไม่สวยแต่ดอกไม้สวย
แต่พี่วราพรมาที่นี่สวยกว่าไปเมืองญี่ปุ่นนะ
เหรอคะโอ้ดีใจจังเลย
เออ นี่
<laughs>
เคยเห็นซากุระที่มันบานเต็มหุบเขาแบบนี้ไหมเคยเปล่า
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยค่ะ อันนี้เห็นที่เป็นที่ครั้งแรกเลยค่ะ
ครั้งนี้ครั้งแรกเลยแล้วได้ใกล้ชิดมากเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วอากาศเป็นไงบอกคุณผู้ชมสิครับ
สดชื่ น <laughs> ภูเขา
เหมือนยืนอยู่บ น ก็ยืนอยู่บนภูเขาจริงๆแหละตอนนี้ สวยไหมข้าวปั้นสวยไหมคะ สวยนี่ดอกอะไรคะ
ตาต้น
เออ <laughs> มั่วแล้ว ซากุระซากุระซากุระ ซากุระเนี่ยมันต้องมีชื่อภาษาจีนสิเพราะซากุระมันชื่อภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนเขาเรียก
ภาษาจีนเรียกว่ายิงฮวา ยิงฮวา
ยิงควา มันเป็นสีมาทาหรือว่าเป็นธรรมชาติของเขา
เป็นสีมาทานะครับอาจารย์ไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ
อ๋อนี่ไง
เขาทาสีเพื่อว่าเพื่อว่าไม่ให้แมลงหนอนมากัดต้นไม้มาทำลายต้นไม้อะไรประมาณนี้นะครับ
เพื่อ โอ้ เวลารัฐบาลที่นี่เขาจะปลูกดอกซากุระเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาลกลางที่ปักกิ่ง หรือเป็นนโยบายของเฉพาะเมืองคุนหมิง
รัฐบาลกลางของปักกิ่งนะครับแค่เสนอความคิดเห็นนะครับว่า
เออ
น่าจะเอาที่ตรงนี้มาทำเป็นสวนและเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับแล้วก็สร้างรายได้กับชาวบ้านแต่งบประมาณก็มาจากรัฐบาลท้องถิ่นนะครับ
อ๋อ ครับโอเค เมืองคุนหมิงจริงๆแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับเซี่ยงไฮ้กวางโจวปักกิ่งเป็นเมืองรองนะในความรู้สึกของของอาจารย์ถูกไหม
ถูกต้องครับอาจารย์ครับ
เป็นเมืองรอง
คุนหมิงเป็นเมืองรองครับ
แต่เป็นเมืองรองแต่ทำไมอาจารย์รู้มาว่าที่นี่ เคยจัด เอ็กซ์โป
จากครั้งแรกในเมืองจีนนะครับเมื่อ
อ๋อ
ยี่สิบห้า ปีที่แล้วครับอาจารย์ครับ
โอ้นานมาแล้วอะ
นานมาแล้วครับ
เหตุผลที่รัฐบาลจีนเลือกคุนหมิงเพราะอะไร
เพราะว่างาน เอ็กซ์โป ยี่สิบห้า ปีที่แล้วที่จัดนะครับเขาจะเน้นเป้าหมายว่าจะโชว์งานดอกไม้พระราชชาติต่างๆของทั่วโลกนะครับก็เลยเลือกคุนหมิงเลยนะครับ
อ๋อ คล้ายๆกับงานพฤกษศาสตร์
ใช่ครับผม
โลกประมาณนี้นะฮะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ
แล้วเราก็จัดเมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วแล้วหลังจากนั้นมีอีกไหมที่ประเทศจีนเป็นเจ้าภาพ เอ็กซ์โป
มีครับจากครั้งที่สองจัดเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้วที่เซี่ยงไฮ้ครับ
อ๋อนั่นเมืองใหญ่แล้ว
ครับพอดีงานนั้นก็เน้นการวางผังเมืองก็เลยเลือกเซี่ยงไฮ้ครับ
อืม เหตุผลที่คุนหมิงเนี่ยเป็นเมืองแห่งพฤกษศาสตร์มีต้นไม้เยอะ และปกคลุมไปทั้ง ทั้งทั้งจังหวัดเนี่ย เป็นเพราะอากาศแน่นอน
ใช่ครับ
อากาศดีทั้งปี
ใช่ครับอาจารย์ครับ
มันเลยกลายเป็นที่สมญานามว่าเป็น Spring City หรือเป็นเมืองแห่งฤดูใบไม้ผลิ ประชากรที่คุนหมิงนี่ตกประมาณกี่คน
ปัจจุบันนี้ประมาณเจ็ดล้านครับ
เฮ้ยเจ็ดล้านแล้ว
เจ็ดล้านแล้วครับอาจารย์ครับ
เติบโตเร็วมากเลย
ครับผม
นะฮะโอ้พื้นที่ตกอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ของคุนหมิง
พื้นที่ของคุนหมิงนี่ปัจจุบันนี้พื้นที่ในเมืองประมาณ สี่ร้อยกว่าตารางกิโลนะครับ
โอ้
เกือบเกือบครึ่งหนึ่งของกรุงเทพครับ
ครับ อาหารอะไรเอ่ยเมนูอะไรเอ่ยที่ขึ้นชื่อบอกมาคุนหมิงแล้วถ้าไม่ได้กินแสดงว่ามาไม่ถึงอะอะไร
มาคุนหมิงเราต้องทานเป็ดย่างนะครับอาจารย์ครับ
เป็ด เป็ดย่างที่ไหนก็มีแต่เป็ดย่างที่นี่ต่างต่างจากที่อื่นยังไงอะ
ต่างกับที่อื่นคือเป็ดที่นี่ไม่เลี่ยนและหนังกรอบนะครับ
โอ้ไม่เลี่ยนแล้วหนังก็แสดงว่ามันน้อยสิอย่างเงี้ยแต่หนังกรอบมากไม่เชื่อเดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์แล้วว่าเป็ดคุนหมิงมันอร่อยจริงหรือไม่นะ
หนังกรอบกรอบนะครับ มันน้อยครับอาจารย์ครับ เย็นนี้พิสูจน์ได้ครับอาจารย์ครับ
อืม แล้วพอกินเป็ดแล้วต้องร้องว่า
ต้องลองว่ากราบกราบครับ
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตาเอมเมอรัล
การกินเป็ดแล้วทำให้เป็นเกาต์
พ่อครัวที่ทำเป็ดย่างหยีเหลียนนี่เคยเป็นพ่อครัวส่วนตัวพระนางซูสีไทเฮา
ถามจริงๆตัวนี้เท่าไหร่เฮ้ยพูดใหม่โอ้แม่เจ้าอร่อยอร่อยจริงๆ
สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตรามรกต สบู่สกินเดียวช่วยลดกลิ่นกาย ผดผื่นคัน สิวฝ้า มีจำหน่ายแล้วที่ ซี เจ Supermarket เอ ไอ เอ Health Saver คุ้มกว่าที่เคยเจอ Saver ทั่วไทย น้ำมันผสมตาเอเมอรัล
คุณผู้ชมครับในที่สุดแล้วผมก็ใกล้จะถึงคุนหมิง เพราะเขาบอกว่าถ้ามาคุนหมิงแล้วไม่ได้กินเป็ดยีเหลียงแสดงว่ามาไม่ถึงตอนนี้ผมกำลังจะถึงคุนหมิงแล้วแล้วเราก็สงสัยเหลือเกินว่าเฮ้ยเป็ดยีเหลียงของคุนหมิงเนี่ยมันมีความอร่อยอร่อยและมีความเหมือนความต่างจากเป็ดปักกิ่งหรือเป็ดบ้านเราอย่างไรวันนี้น้องวันชัยจะมาเล่าให้ฟังน้องวันชัยอันนี้ของแท้เลยใช่ไหม
อันนี้ของแท้เลยครับอาจารย์ครับ
แล้วชื่อยีเหลียงเนี่ยมันเป็นชื่ออำเภอหนึ่งของคุนหมิงใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
และมีเฉพาะที่อำเภอนี้หรือมีทั้งคุนหมิงเลย
มีเฉพาะที่อำเภอนี้เลยนะครับ
โอ้เป็นอัตลักษณ์ของที่นี่เลย
ใช่ครับ
นะครับจากนี่ไปที่ตัวคุนหมิงประมาณกี่กิโล
ประมาณห้าสิบกิโลครับ
ห้าสิบกิโลไม่ไกลที่จะมาคุนหมิงแล้วมากินเป็ดยีเหลียงเนาะเล่าที่มานิดนึงว่าเป็ดยีเหลียงมันแตกต่างจากเป็ดปักกิ่งและเป็ดอื่นๆยังไงครับ
วิธีทำแรกๆก็เรียนมาจากเป็ดปักกิ่ง เพราะว่าพ่อครัวที่ทำเป็ดย่างหยีเหลียนนี่ก็เดิมทีมาจากปักกิ่งนะครับเคยเป็นพ่อครัวส่วนตัวที่ทำเป็ดย่างหยีเหลียนและถวายพระนางซูสีไทเฮาเมื่อร้อยกว่าร้อยกว่าปีที่แล้ว
อืม โอ้
แต่บังเอิญนะครับมีปัญหาเคยเถียงกับพระองค์ท่านเถียงกับพระนางซูสีไทเฮา
ไปทะเลาะกับพระนางซูสีไทเฮา
ใช่ครับ
ก็เลยยังไง
ก็เลยบอกว่าที่ไปเหตุผลที่ไปเถียงกันเพราะว่าซูสีไทเฮาบ่นว่าเป็ดย่างปักกิ่งมันเลี่ยน
อ๋อ
นะครับมันย่องไป แล้วพ่อครัวก็บอกว่าถ้าอยากจะได้รสชาติก็ต้องมีความมันนิดนึงนะครับและไม่ยอมปรับปรุงนะครับ
อ๋อ
พระนางซูสีไทเฮาก็เลยเนรเทศพ่อครัวให้มาอยู่ที่นี่นะครับ
โกรธเนรเทศให้มาอยู่ที่ ยีเหลียงเลย
ครับผม พอเข้ามาถึงที่เมืองนี้แล้วคิดไปคิดมาเขาก็ยังต้องทำอาชีพเหมือนเดิมนะครับเขาก็มาค้นหามาศึกษาพันธุ์เป็ดที่นี่รู้สึกว่าพันธุ์เป็ดที่นี่ตัวจะเล็กกว่าพันธุ์เป็ดที่ปักกิ่ง
อ่าฮะ อือหือ
นะครับ แล้วก็เลยหาใบสนธรรมชาติที่บนเขา อำเภอนี้แล้วมาใช้น้ำผึ้งป่าเมืองนี้นะครับแล้วเอาน้ำผึ้งป่าทำบนผิวเป็ด
โอ้ อ่า
แล้วก็เอาใบสนมาย่างเป็ดทีนี้
ว้าว
พอรสชาติออกมาเร็วรู้สึกว่า หนังกรอบนะครับ
เออ
แล้วก็หอมกว่าเป็ดย่างปักกิ่ง และหลังจากนั้นคนก็เลยรู้จักเลยว่ามาคุนหมิงนะครับต้องมาอำเภอหยีเหลียงแล้วต้องมากินเป็ดย่างหยีเหลียงเลยนะครับ
เออ สรุปแล้วเราใช้กรรมวิธีในการทำแตกต่างจากเป็ดปักกิ่งเล็กน้อยแต่ออกมาแล้วกลิ่นหอม
ครับผม
แล้วหนังกรอบกว่า
หนังกรอบกว่าครับและไม่เลี่ยนเหมือนเป็ดย่างปักกิ่งครับ
เหตุผลที่ไม่เลี่ยนครับคุณผู้ชมผมมั่นใจว่าไขมันต่ำกว่าไขมันน้อยกว่าเพราะว่าเป็ดยีเหลียงนี้เป็นเป็ดที่มีตัวเล็กกว่าเป็ดปักกิ่ง
มีตัวเล็กครับและเป็ดเขาไม่ได้เลี้ยงในฟาร์มอย่างเดียวปล่อยเลี้ยงตามเขาอะไรต่างๆนะครับ
เออ ก็เรียกว่าเป็ดไล่ทุ่งอ่ะประมาณนั้นภาษาไทย
เรียกว่าเป็ดออกกำลังกายได้นะครับ
เป็ดเขาออกกำลังกายได้ขับไขมันออกเหมือนคนครับ
ครับผม ขับขายมันออกครับผม
ถ้าไม่ออกกำลังกายไขมันก็สะสมไว้แล้วก็อ้วน
ใช่ครับ
เป็ดพวกนี้เขาออกกำลังกายเขาอยู่ตามทุ่งมันก็เลยไขมันน้อยกินเลยไม่เลี่ยน
ครับ ครับผม เวลาชาวบ้านนะครับเวลาเขาทานเป็ดที่นี่นะครับจะไม่เหมือนเป็ดปักกิ่งอย่างหนึ่งคือเป็ดปักกิ่งนะครับเขาจะนิยมเอากระดูกเอาเนื้อเป็ดออกนะครับเอาเฉพาะน้ำเป็ดนะครับใส่ใส่เป็นแล้วก็เอาปอเปี๊ยะหุ้มไปหุ้มไว้
เออ อืม เอออันนั้นคือเป็ดปักกิ่ง
อันนั้นก็เป็ดปักกิ่งเลย
มีปอเปี๊ยะมีต้นหอมแล้วก็มีน้ำจิ้มพันเข้าไปแล้วก็กินพร้อมกันแต่ที่นี่ไม่มีปอเปี๊ยะหรอฮะ
ใช่ครับ แล้วก็กินพร้อมกัน แต่ที่นี่ไม่มีครับไม่ใช่ปอเปี๊ยะนะครับ
อ้าวแล้วกินยังไง
เขาเขาก็แค่คีบขึ้นมาแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม เต้าเจี้ยวใช้ตะเกียบคีบขึ้นมา
เขาไม่ได้แยกหนังเหมือนเป็ดปักกิ่งอ่ะเนี่ยจะออกมาเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม
ไม่ได้แย่หนังเหมือนปักกิ่งนะครับ ใช่ครับเอามาเป็นแบบนี้
นะฮะ
นะครับแล้วอาจารย์ก็จิ้มน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวตัวนี้เขาเรียกว่าน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ
อืม อันนี้น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวของที่นี่กับของปักกิ่งหรือของที่อื่นต่างกันไหม
ไม่เอ่อต่างต่างต่างกันครับ
มันจะอร่อยตรงที่ ต่างกันเหมือนกัน
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวที่ปักกิ่งจะออกหวานที่นี่จะออกเค็มครับ
อ่าอ๋อออกเค็มนิดนึง
ครับออกเค็มนิดนึง
อ่า
นะครับแต่บางครั้งถ้าเรารู้สึกว่าน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวกลิ่นแรงไปเขาก็ยังนิยม ใช้ต้นหอมมาช่วย
อ๋อกินกับต้นหอมเป็นกับแกล้มแล้วนี่คืออะไรฮะ
กินกับต้นหอมได้ครับ ครับเกี่ยวกับแก้ม อันนี้คือพริกไทยกับเกลือ
แล้วกินตอนไหน
ส่วนมากนะครับพอจิ้มน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแล้วเขาก็จะไม่จิ้มเกลือกับพริกไทย
อ๋อแล้วแต่เราจะเลือกหรือจิ้มพริกไทยเกลือก็ได้หรือน้ำจิ้มก็ได้
เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตลองดู
เชิญครับอาจารย์ครับ
โอ้คุณผู้ชมครับเนื้อและหนังเขาติดกันออกมาแบบนี้เนื้อเยอะมากเลยฮะนะฮะ
อร่อยไหมครับอาจารย์ครับ
ยังไม่ได้กลืนครับคุณผู้ชม แต่กลิ่น ของเขา ไม่เหมือนเป็ดปักกิ่งจริงๆไม่เหมือนการันตีได้ครับคุณผู้ชมความหอม
ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนกัน
แต่หนังกรอบมากกว่าเป็ดปักกิ่ง
ใช่ครับ
ทั้งที่ไม่ได้เลาะหนังออกมาต่างหาก อืม
ไม่ได้ร้อนหนังครับ หนังกรอบนะครับหนังกรอบมากครับ
ผมสงสัยว่า เวลาเรากินหนังเป็ดหนังของเป็ดปักกิ่งมันก็กรอบแต่ไม่มีความหอมแต่นี่มันหอม
หอมครับ
หอมเพราะอะไรหึ
หอมเพราะว่าเขาย่างด้วยใบสนนะครับอาจารย์
เออ
แล้วก็แล้วก็มีทาน้ำผึ้งอยู่บนผิวเป็ดก่อนนะครับ
ทานน้ำผึ้งด้วย
ทาน้ำผึ้งครับ
คุณผู้ชมครับขอการันตีไม่ได้ยกยอที่นี่ อร่อยอร่อยจริงๆถามจริงๆตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ก็ตอนนี้ราคาก็อยู่ประมาณ
กี่หยวน
ห้าสิบถึงหกสิบ หยวนนะครับ
เฮ้ยพูดใหม่ ห้าสิบถึงหกสิบหยวน
ห้าสิบถึงหกสิบหยวน
ถูกมาก
ถ้า คิดเป็นเงินไทยก็สองร้อยห้าสิบบาทถึงสามร้อยบาท้ไม่เกินสามร้อยบาทแน่นอนนะครับ
โอ โอ้แม่เจ้าตัวละสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าบาทครับ
ประเทศไทยนี่มันตกห้าร้อยหกร้อยประมาณนั้น
ครับผม
และอร่อยป่านนี้โอ้โห ส่วนไหนที่วันชัยคิดว่ากินเป็ด อีเหลียงแล้วอร่อยที่สุดส่วนไหน
ถ้าถ้าเราแนะนำนะครับก็ต้องเป็นส่วนของขาเป็ดนะครับอาจารย์ครับ
อ่าขาเป็ด
ครับผม
อ๋อทำไมขาเป็ดมันจึงอร่อยกว่าส่วนอื่น
เพราะว่าเพราะว่าขาเป็ดเนื้อแน่น
ถ้าเรากินกับต้นหอมน่าจะทำให้รสชาติดีขึ้น
ใช่ครับ ดับกลิ่นได้ด้วยครับ
อืม แกเลี่ยนได้
ครับแก้เลี่ยนได้ด้วย
คุณผู้ชมครับเป็ดเป็นเนื้อสัตว์ชนิดหนึ่งแล้วถามว่าคุณค่าทางโภชนาการต่างจากไก่จากหมูไหม ถ้าเทียบคุณค่าทางโภชนาการโดยเฉพาะโปรตีนไขมันวิตามินแร่ธาตุ ระหว่างเป็ดกับไก่จะใกล้เคียงกันไม่ต่างกันมาก แต่กลิ่นของเป็ดจะเป็นอัตลักษณ์ของเขาไม่เหมือนกลิ่นไก่ คนที่ชอบกินเป็ดเพราะกลิ่นของเป็ด ที่มันออกมาไม่เหมือนกลิ่นไก่ และคนที่ไม่ชอบกินเป็ด แต่ไปกินไก่เขาก็บอกว่ากลิ่นเป็ดมันเป็นกลิ่นเฉพาะเป็นความนิยมของแต่ละคนแต่จะบอกว่า สิ่งที่มันมีความต่างระหว่างเนื้อสัตว์ที่เทียบเป็ดกับเนื้อหมู หรือเนื้อสัตว์ชนิดอื่นแล้วเป็ดถือว่า เป็นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันน้อยกว่า หมู นะฮะเพราะฉะนั้นให้แคลอรี่ต่ำกว่าแล้วที่สำคัญก็คือไขมันที่อยู่ในตัวเป็ดนั้นเป็นไขมันชนิดไม่อิ่มตัวซึ่งเป็นชนิดดีบวกกับไขมันชนิดอิ่มตัวอยู่บ้างในสัดส่วนที่เหมาะสม มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่บอกว่าการกินเป็ดแล้วทำให้เป็นเกาต์ กินเป็ดแล้วอย่าไปกินสัตว์ปีก คุณผู้ชมครับเราไม่ได้สุดโต่งถึงขนาดนั้น แต่จะบอกว่า เนื้อสัตว์เกือบทุกชนิด มีสารเพียวรีนพอกินเข้าไปแล้วร่างกายมนุษย์หมายถึงกินเยอะๆแล้วร่างกายใช้ไม่หมดร่างกายจะเปลี่ยนสารเพียวรีนมาเป็นกรดยูริก พอกรดยูริกปุ๊บมันก็จะตกผลึกแหลมๆไปทิ่มแทงอยู่บริเวณข้อเรียกว่าโรคเกาต์
ใช่ครับใช่ครับ
เคยได้ยินโรคเกาต์ไหมวันชัย
ได้ยินครับอาจารย์ครับ
นั่นแหละมันมาจากสัตว์พวกนี้แต่หมายความว่ากินเยอะเกินไปกินแบบมากไม่บรรยะบรรยังแล้วก็กินบ่อยๆก็ต้องกินอาหารให้หลากหลาย ผมลืมสูตรของผมจะไม่จิ้มเพราะจะได้รู้รสชาติของอาหารแบบนั้น
อาจารย์อยากได้รสดั้งเดิมเลยนะครับ
ถูกต้องโดยที่ไม่มีน้ำจิ้มเดี๋ยวจะลองดูครับ การเอาเนื้อสัตว์มาปรุงและประกอบอาหาร อย่าไปมองแค่ความอร่อยอย่างเดียวแต่เราต้องบอกว่า อาหารที่เรากินเข้าไปในปากนั้นอร่อยอย่างเดียว ไม่ถูกต้อง ต้องปลอดภัยแล้วต้องสะอาดและได้คุณค่าทางโภชนาการเริ่มมาตั้งแต่วัตถุดิบที่เอามาจาก เป็ดที่เราเลี้ยงเป็ดกันอยู่ มาทำความสะอาดเป็ดเอาไปผ่านกระบวนการปรุงแต่งนะรวมทั้งการเลี้ยงด้วย ไม่ใช้อาหารสัตว์ที่มันปนเปื้อนสารเคมีเลี้ยงตามธรรมชาติก็จะได้วัตถุดิบที่ปลอดภัยแล้วเอามาผ่านกระบวนการปรุงแต่งก็คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยหรือสุขาภิบาลอาหารแล้วหลังจากนั้นก็เอามาผ่านความร้อนก็ฆ่าเชื้อโรคได้ แล้วก็เอามาปรุงด้วยกระบวนการที่วันชัยบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วผมจะบอกว่าคุณค่าทางโภชนาการโปรตีนมาแน่นอนนะฮะแล้วพวกวิตามินไลโบฟลาวิน บี สิบสอง แล้วก็พวกวิตามิน เอ ที่อยู่ในเนื้อเป็ด ล้วนเป็นสิ่งที่ร่างกายต้องการทั้งสิ้นครับว่าแล้วกินต่อเดี๋ยวผมจะลองจิ้มน้ำจิ้มพริกไทยกับเกลือ
ครับ
อืม อร่อยซื้อนี้ไม่ได้
เรื่องน่ารู้สนับสนุนโดย น้ำมันผสมตราเอเมอรัลด์
คุณผู้ชมครับหลังชมรายการจบแล้วหยิบโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อแอดไลน์กลุ่มร่วมสนุกตอบคำถามชิงรางวัลจากรายการสแกนได้เลยครับสนุกแน่นอน